โอเคป่ะ
ไม่ต้องยืนตรงนี้หรือเปล่า
ไปละ
ใช่ใช่อยู่ตรงกล่องขาวตอนแรก
ต้องรอหรอกโดนไล่สามคัน
โดนตำรวจไล่สองคัน
กีฬาตามไปเร็วไม่รู้เลย
มีมีใครอุ้มป่ะกูขอสองเคสดิกูจะไปโดดร่ม
อะไรติดเล่นอะไรให้เขาอุ้มไปเสร็จ
มึงดูใครติดเล่นโอ้โห
มันยังไม่เอ๋อเลยเอ้ยมันยังไม่อุ้มเอ๋อเลย
ฉิงยังไม่รอด
ไอเทลไปบุกรถมาไอ้ฟ้าไหมพี่ฟ้าฟ้าพี่ขอ
ช่วย ช่วยขิงหน่อย
ฟ้าฟ้าฟ้าพี่ขอฟ้า
แต่มันน่าโดนตีจริงไอ้ฉิงแม่ง
พี่พี่สเตฟานไปนู่นเลยพี่ไปไกลๆเลยพี่
บ้านหน่อยบ้าน
แล้วโดดไปเหรอ
โอ้โห
ไม่เดี๋ยวพี่เทลไงไป
อะไร
เหี้ยอะไรวะทำไมมันไปฝั่ง
ตีมันหลอกหมดเลยว่ะ
อะไรนะ
ไปไปมึงก็ไปที่เคสเหลืองดิเดี๋ยวกูเทรดศพให้มึงไง
แล้วไม่โดดมาด้วยกันเปล่า
กูไม่โดดกูไม่มีเคสไง
รอดักยิงให้ตรงนู้นนะ
เออเดี๋ยวไปรอดักยิงให้เร็วดิเทลเอาเอาศพไป
มันก็ตัวอะไรโดดลืม
ตัว F ตัว F
ไฟฟ้า
เต็มบ้านแล้วนะเอ็กเอ็กเต็มบ้านเลย
แแถวแบงค์มาร์เก็ตเลย
แถวแบงค์มาร์เก็ตแถวแบงค์มาร์เก็ต
เต็มบ้านนะ
เถอะไปเถอะไปเถอะไปเถอะเร็วเร็วดิน้อง
เอ็กเจนเหรอ
เรายิงโค้งไปก่อนเราเรายิงโค้ง
มาร์เก็ตมาในแมปอะตอนนั้น
วนไปใหม่วนไปใหม่
เออ
ตำรวจอยู่ในบ้าน
เคสได้ขิงอยู่แถวนั้นนะไอ้หลอด
เดี๋ยวกูเหม่อแป๊บนึง
อุ้มหาเซอร์วิสอ่ะ
มีมีมี
ไม่เบื่ออะไรกีฬา
ตก
มาแล้ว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 
ติดเล่น
โทษโทษโทษเดี๋ยว
งั้นผมยังติดไม่รออยู่
ไปผมอยู่ไรน้ำตาลแล้วพี่
เย้
กูตาย
บ้านนะอย่าเข้าบ้านนะ
ไอ้เทลแป๊บนึงปวดท้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวขึ้นไปก่อน
เข้าบ้านนะ
ยิงแม่งเลยแล้วกูมีปืนนะ
ไอ้ขิงไปไหนแล้วดูให้หน่อยดิ
แต่ตอนนี้ไม่มี
อุ้ยเทลลงไปก่อนได้ปะ
เฮ้ยอะไรเป็นอะไรอีกไม่เอาเดี๋ยวตกไอ้ทำดีๆไม่เอาเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวมันตก
กลัวความสูง
กลัวเหี้ยแล้วตอนนี้เนี่ยขึ้นมาชั้นสามชั้นสี่แล้ว
เราไม่ล็อกนึงเราไม่ล็อกนึง
เฮ้ยพี่ลาเฮ้ยเหี้ยพี่ลาติดเล่นเนี่ยเดี๋ยวกูดูเดี๋ยวกูเกมไม่ใช่กูโดนคอปาดคอตายกูเดือดตรงละ
กูได้เสียงปกติแล้วนะ
ติดได้สามสี่มีแก้มสามสี่มีแก้ม
เหี้ย
เทลกูหาตัน
เร็วๆเดี๋ยวมันตั้งหลักทันเดี๋ยวมันเรียกคอ
ต่อต่อต่อ
เออเหี้ยดีว่ะ
อุ้ยรถตำรวจเหรอ
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันตั้งหลักทันเดี๋ยวมันเรียกฮอมา
หลังมึงอะ
อันนี้มันยังไม่รู้
แป๊บนึงเดี๋ยวมา
อย่าเอ้ยเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมันตกทำดีๆเดี๋ยวมันจะเด้งตก
เดี๋ยวกูไม่มีรถไม่มี พี่ปิ้งอยู่ไหนพี่ปิ้ง
มึงรอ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 
กลัวอะไรตรงนี้เนี่ย
หรือเปล่า
ไอ้
มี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 
อันนั้นอยู่ไหนอ่ะ
โอ้มันยังอยู่อีกไกลเลยรีบไปเถอะ
ไอ้เทลใช้ใช้ลมด้วย
เออรู้รู้รู้
แดงนะ
ไปเจอกันแลนด์ได้ปะ
สูงว่า
ไหนก็ได้เรื่องเลยอันไหน
เออเรียกว่ามันไม่ตกตายหรอกในเกมอ่ะ
แถวแลนด์
ไม่ไหวว่ากูไม่กล้าปีนแล้ว
เออช็อกตายค่ะคอมแม่งนั่นแหละเร็วๆเดี๋ยวตรงเลยเดี๋ยวหมอมาเฮ้ย
เออโดนยิงกดไม่ให้
กลัวจริงไอ้เหี้ย
เฮ้ยหมอมา
ขากู
เฮ้ย
ผมมาจากไออุโมงค์ค่ายหาร
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวตำรวจมากูต่อยแม่งตกอ่ะ
หน้าแลนหน้าแลนอะไรนะ
เฮ้ยเร็วๆอย่าเล่นอย่าเล่นเดี๋ยวฮอมาก่อนร้องก่อนร้องก่อนร้อง
อึ๊บ
จัดโชว์จัดโชว์
ปามาแล้ว
ขากูสั่น
เฮ้ยเร็วๆจัดโชว์
ไอ้บ้องอยู่หน้าแลนด์ไหนนะ
เฮ้ย
แป๊บแป๊บกูอยู่ใกล้ใกล้เคน
นี่กูจะโดนล่มเฮีย ไอ้เหี้ยเนี่ยพี่ลาไม่ติดเล่นเนี่ยแม่กูทำอะไรเลยเนี่ย
กูกลัวเร็ว
ขอให้เราในแก๊งลำ
เจอเลยวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูกลัวจริงนะเว้ย
ว่าอะไรยี่มันโดดมาขนาดนี้ละ
ไม่เป็น
กูไม่ไหววะกูลงลงลง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งศพเดี๋ยวเดี๋ยวศพแม่งเอ๋อก่อนอ่ะก่อนโดดอ่ะ
ลงลงเหอะเร็วลงลง
เร็วๆเอ้ยกูปืนควักยิงแม่งเลย
เขาอยากเล่นกัน
เองอยู่ไหนเอง
เฮ้ยเร็วๆเร็วๆเร็วๆน่ะน่ะน่ะมันจะเด้งตกเนี่ย
ไม่ไหววะกูขึ้นได้ทีนี้นะกูต้องก้าวที
เอาศพมาเลยเอาศพมาเลย
เร็ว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 ทำดีๆศพผู้หญิงด้วยเนี่ยเร็ว
เคส
ไอ้เหี้ยมันวนกลับไอ้สัส
เจอไหนเจอไหน
รู้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเป็นอะไรมันโอ้โหมันจะถึงมันจะถึงไหมเนี่ย
ใช่ใช่มันจะเล่น
เนี่ยเกมแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเคสมาเอาเราแล้ว
จะคาสิโนไหมพี่หลอด
เร็วๆเคสเราอยู่กับที่
พี่เจอไหนละ
อุ้ยเอง
ไอ้เหี้ยปวดท้องเดี๋ยวมา
ทำโอเค
เฮ้ยไม่เอา
เจอเลย
มาเลย
เจอหน้ามันรอบเดียวไอ้เหี้ยแต่ก็โดน
เร็วปวดท้อง
รถแรง
เฮ้ยเร็วๆมันขึ้นไม่ได้เดี๋ยวมันตก
จะให้กูไปหา
มันขึ้นไปตรงมหาลัยป่ะเส้นมหาลัยอ่ะ
พี่หลอดเหรอ
ตรงที่จบ
มาจากมหาลัยไม่เจอ
โอเคอ่ะ
บนมหาลัยพี่
เฮ้ยขึ้นดีๆขึ้นดีๆกด
กูวิ่งเลยกูวิ่งแล้ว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 
นั่นน่ะชั้นสาม อยู่ไกลเลยเหนื่อยชิบหาย
ไม่ใช่มันไม่เห็นกู
กลางไปกลางไปอยู่เวที
ไม่ได้โดดล่มสักที
อะไรนะครับแม่เพิ่งนะแม่มา
เฮ้ยเฮ้ยจังแม่มันดิเอ้ย
ไอ้หมู
ไอ้นี่ก่อน
รถทิ้งไว้ให้แลนขาว
เฮ้ยจังแม่ก่อน
ไปนู่น
ขึ้นก่อนเออ
แลนขาวโอเคเบิกไว้เลยเบิกเบิกแล้วบอกเบิกไปเอา
ปึ๊บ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 
เร็ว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 
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไอ้เชี่ยขาสั่นมาเทวไม่กล้าจริง
โอ้อยู่แทน
เออเร็วเร็วเออออกเกมไปตายนะ
มันเอาเออจริงนะเนี่ยทำไปเล่นนะ
ไอ้เหี้ยไม่ขึ้นสักทีเกมมันลืมๆแล้วน่ะ
ไข่ไหมมันไม่เอาสกอร์ไข่
ช่วยเพื่อนหน่อยดิช่วยเพื่อนหน่อยสิ
เร็วเร็วเร็ว
กูขับตามแม่งแม่ง
ตามไม่ทัน
แรงจริง
อะไรอะไรอุ้มวะ
เอ็ม บี เอ็ม
วาย บี เอ็ม บี เอ็มตัวร้ายจัดกูบอกแล้ว
ฮอแม่งหัวคุยจัดเลย
ทำไมเกียร์ไอ้ไอ้เทลเอามาใช้ไม่ได้เหรอเทล
มันเป็นชื่อมันไม่ได้ชื่อครอบครัวมันเป็นชื่อพี่ไลท์แต่ว่าบอกอนาคตเดี๋ยวน่าจะมีการโยกย้ายชื่อได้ เป็นชื่อครอบครัวอะไรเงี้ย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ฮออยู่ไอ้นี่นะบ้านคนรวยฮอ
เร็วเร็ว
เราไม่ถึงสิบนาทีแล้วไม่ถึงแปดนาทีด้วย
เหลือ
ไม่ถึงแปดนาทีแล้วไปต้องต้องไปลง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 
โอ้ยไม่เอาเฮ้ยมันสามนาทีเนี่ยได้โดดสักตาก็ยังดีวอร์มไงวอร์มโดดมันมัน
ไปไหนไง
เอ้ยทำไมมันวนไปวนมาไวจังวะ
ไปที่เดิม
เดี๋ยวมา
ไอ้เหี้ยงงว่ะ
เฮ้ยอะไรเอาจิระ
มาแล้วไปไหนต่อไม่เคยโดด
โดดไปทางไงนี่เดี๋ยวใส่กัน
วนไปทางแลนขาว
โดดไปทางสภา
มาทางเขา
ขึ้นก่อนดิมึงขึ้นก่อนดิกูว่าได้รู้ทางไง
โดดตามมานะโอเคปะต้องหย่อนตัวแบบองศาต้องเป๊ะอะ
ไม่กระโดดเสร็จแล้วก็ต้องกด F เลยไหม
กดกดเด็ก
เจอเจอ
โดดทางโน้นโดดทางโน้นตรงโน้น
ขับเข้าเมืองเอาบ้อง
ตรงโน้นตรงโน้น
เอ้ยบ้านเขาได้ป่ะเพื่อน
ขับเข้าเมืองตรงแลนขาว
เดี๋ยวตรงนี้แหละเดี๋ยว mark ก่อน mark จุดด้วย mark จุดไปตรงไอ้นี่ไอ้ซ่อมสี่ร้อยอ่ะซ่อมสี่ร้อย
ซ่อมสี่
ไอ้บ้องหลุดพอดีเลย
สี่ร้อยอ่ะ mark ละ mark
เก้าเก้าที่เอามา
เออซ่อมสี่ร้อยเลย
สรุปมันอยู่ไหนเนี่ย
พร้อมห่อพร้อมเพื่อนปะ
เข้าเมืองทางแลน
อะไรโดดตรงนี้เลยเหรอ
เออตามมานะโอเคปะ
ไม่ต้องยืนตรงนี้หรือเปล่า
ไปละ
ใช่ใช่อยู่ตรงกล่องขาวตอนแรก
ต้องหลอดหรอกโดนไล่สามคัน
โดนตำรวจไล่สองคัน
กีฬาตามมาเร็ว
ไป
กดปุ่มไรเทล control เหรอ
กด F กด F แล้วก็กด shift shift S shift S shift S
กูลองยิงมึงนะ
เฮ้ยยิงทำไม shift S shift S เฮ้ย shift S หย่อนตัวมาหย่อนตัวมา
ขอลองยิงหน่อยขอลอง
ไม่เอาไม่เอาองศาต้องเป๊ะองศาต้องเป๊ะ
พี่บล็อกก่อนบล็อกก่อนช่วยเพื่อนก่อนพี่
โอเคเนาะ
บนมหาลัยบนมหาลัย
องศาต้องเป๊ะนะ
ข้างหลังดิเทลดูข้างหลังดิ
เออตามมายะองศาต้องเป๊ะจิระหย่อนมาค่อยๆหย่อนมาค่อยๆหย่อนมา
ไม่เจอเลยวะไม่
กูตกลงมาข้างล่างอะ
ออกมาจิระออกมา
สุสานสุสานสุสาน
ปิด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 
ตำรวจมา
สุสานมุ่งหน้าไปทางบ้านนายก
โอเค
อ๋อเนี่ยนะริมเรียบเบียงเนี่ยนะเทล
อุ๊ยกูเข้ามาแล้วกีฬาเขารูเดียวกันเอาอยู่ไหนอะ
ไม่ทันแล้ว
อยู่ไหน
วิ่งอยู่ไหนนะวิ่ง
เจอแล้วกูเห็นมันไกลๆ
อยู่ไหน
แต่เบรกบูทไปยาวเลยอะ
เคลียร์รถแม่งแรงจริง
เอาพี่ลาไปไหนอะ
เทล
เฮ้ยเอา
เอ้ยแม่
เออ ควายเอ้ย
ไปไหนแล้ววะไอ้สัตว์มาดิมาดิ
เบรกบูทเนี่ย
ไกล
ดีไหวอ่ะ
โอ้ยมันไวมากเลยวะ
ทำไมมันแรงอย่างวะไอ้เหี้ย
ขอแค่ยางเดียว
เออปล่อยแม่งตายตรงนั้นแหละ
ยางเดียวได้
เออเนี่ยอยากได้อยาก
กูหนีตำรวจแล้ว
ตามตัวมันไม่เจอแล้ว
ถ้ารถมันแรงอ่ะ
ปล่อยแม่งตายตรงนั้นแหละ
เหลือสองนาทีแล้ว
ยางเดียวไม่เห็นสะบัดอ่ะ
อืมพวกไม่เสียงไงอย่างเงี้ยแหละลำบากไป
จะไปแล้ว
ผมไม่ปล้นเกลี้ยงเลยนี่หว่า
ตัวมันเลยให้ขิงไปแทงมาในตู้ปลาถูกปะ
อืมเหนื่อย
แทงตู้ปลาไม่ได้
ขึ้นตั้งนานกว่าจะขึ้นไอ้เหี้ยโดดมาไอ้เหี้ยเออโดดมาตาย
นู่นนะกูว่าออกเส้นบ้านรีเฟกต่อ
เหลือกี่นาทีครับเนี่ยเหลือกี่นาทีครับเนี่ยคุณเหลือกี่ครับเนี่ย
ห้าสิบวิห้าสิบ
อ่ะดีๆเหลือห้าสิบวิเหรอ
ใช่
ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเนี่ยผมพามันระเบียงเลยนะเออต้องระเบียงเลยนะเนี่ย
เหลือยี่สิบวิเออนะ
เอ้ยกูขอวันหนึ่งมาเตรียมเตรียมชุบกูอ่ะพี่ละตรงซ่อมศิลาได้ไหมของกูเอ๋อแล้ว
ย่ำอยู่แลนแลนฟ้าย่ำอยู่แลนฟ้าย่ำอยู่แลนฟ้า
ของกูเอ๋อ เอ้ยกูขอวันหนึ่งมาหน้าซ่อมสี่ร้อยสภาได้ไหม
ขออิงเอ๋อละขออิงเอ๋อละพี่พี่อิงเลยเอาเอาให้ล้ม
ขอวันหนึ่งที่มีรถเพื่อน
ที่ไหน
จะออกเมืองเหรอ
หน้าซ่อมสี่ร้อยหน้าซ่อมสี่ร้อยสภา หน้าซ่อม
ห
หน้าซ่อมสี่ร้อยนะ
อ่ะพี่กำลังไป
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีสองศพอยู่ข้างล่างตรงพื้น เหลือกี่วิละเหลือกี่วิละ
อ๋ออิงแลนฟ้าตัวนึง
ต้องเอาห่อไปปะเนี่ยไม่มีห่อนะ
ไม่ต้องไม่ต้องห่อเดี๋ยวชูบ้าง
อ๋อ
หาเพื่อนไม่เจอเฮ้ย
ใครจะมาพี่หมูเชียนเหรอ
ใช่พี่กำลังไป
เอออยู่หน้าซ่อมสี่ร้อย เออละเออละ อ๋อ
น้ำเงิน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 มันเยอะนะมันเยอะ
มันอยู่แลนน้ำเงินเหรอ
พี่อยู่พี่อยู่พี่ยิงให้อยู่เนี่ย
มาเตรียมชูพี่
ไอไอขิงอยู่ปะ
โอ้โหมากันลืมเลย ไอ้เหี้ย
ได้ยินปะ
ได้พี่ได้ยินได้ยิน
เหรอ
ได้ยินพี่ได้ยินพี่ได้ยินไหม
เทลไปเอารถมาเทลเฮ้ยเดี๋ยวไปวิ่งมาไปหมุนหน้าสภา
โอ้โดดเป็นประมาณกีฬา
เอ้ยมันขึ้นสะพาน
เดี๋ยวห่อไปให้พี่เดี๋ยวห่อไปให้
แลนฟ้าแลนฟ้าแลนฟ้าสองห่อนะ
โดดอีกอันไหมโดดอีกอันไหม
มันต้องไปช่วยขิงก่อน
มันวนกลับข้างบนนี่ฮัลโหล
พี่หญิงโดนเหรอ โอ้ยากนะโดนบีเอ็มนะโดนบีเอ็มนะ
ไม่ไม่ไม่มัน
ไม่ไม่ก็ขึ้นคาสิโน
โดนแรงที่สุดในประเทศนะบอกก่อนนะบีเอ็มอ่ะ
บีเอ็มเดี๋ยว
ยากนะ
แลนฟ้ามาประมาณสองห่อ